ตื่นมาปุ๊บปวดอึเลย แค่ทำ6วิธีนี้ระบบขับถ่ายจะดีมาก ตื่นมาปุ๊บปวดอึเลย แค่ทำ6วิธีนี้ ระบบขับถ่ายจะดีมาก 6 วิธีที่ช่วยให้เราอึตอนเช้าได้ทุกวัน ตื่นมาปุ๊บปวดอึเลย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการตื่นมาปุ๊บปวดอึเลย แต่มันไม่ได้จะ perfect แบบนี้ได้ทุกวันนะสิ เว็บไซต์ lifesci.com ในอเมริกาบอกว่าขนาดกองทัพทหารอเมริกันเขายัง train ให้ทหารทุกคนต้องทำ3สิ่งนี้ทุกเช้าคือ Shit Shower Shave คือการอึอาบน้ำและโกนหนวดนั่นเอง เขาบอกว่า เพื่อนี่คือพื้นฐานของสุขภาพ ที่จะทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตไปตลอดทั้งวัน เราถึงจะไม่ต้องอึให้เสร็จก่อนออกรบเหมือนเขา แต่ถ้าเราได้ออกจากบ้านทุกวัน โดยขับถ่ายสบายๆเรียบร้อยแล้ว มันคงจะดีเลิศมาก แถมการแพทย์จีนเขายังยืนยันมาตั้งแต่หลายปีก่อน ว่ามนุษย์เราควรต้องขับถ่ายทุกวันในช่วงเวลาตี 5ถึง7โมงเช้า และควรขับถ่ายให้เสร็จก่อน จะกินอาหารเช้าเข้าไป เพื่อไม่ให้พลังเก่าและพลังใหม่ไปปะปนกัน แล้วเราธาตุแข็งอึบ้างไม่อึบ้างอย่างเราจะทำยังไงดี อยากอึตอนเช้าให้ได้ทุกวันบ้าง 1. ตื่นมาดื่มน้ำไม่เย็น2แก้วเต็ม ก่อนแปรงฟัน ความจริงการแพทย์ญี่ปุ่นเขาแนะนำให้ดื่มน้ำทุกเช้าวันละ4แก้วด้วยซ้ำ เพราะเขาทำการทดลองแล้วพบว่าการดื่มน้ำตอนเช้า ช่วยรักษาโรคได้แทบจะสารพัดถ้าทำอย่างต่อเนื่อง แต่สำหรับเราทำงาน นี่นอกจากจะทำให้เราไม่ลืม ดื่มน้ำไปจนแต่งตัวออกจากบ้านแล้ว ช่วงเวลา1ชั่วโมงหลังตื่น คือเวลาที่ระบบขับถ่ายจะเริ่มทำงาน การอาบน้ำเข้าไปจะช่วยเร่งให้เรา ทั้งปวดฉี่และปวดอึในชั่วโมงนี้ได้ 2. บีบมะนาว1ลูก ใส่น้ำอุ่น1แก้ว อันนี้สำหรับคนธาตุแข็งจริง ลองเซตวันสัก3วันต่อวีค เตรียมมะนาวไว้1ลูก พอตื่นมาปุ๊บ หั่นแล้วบีบมะนาวใส่น้ำอุ่นๆ1แก้ว แล้วดื่มเป็นอย่างแรก มะนาวจะช่วยไปล้างลำไส้ใหญ่ได้โดยตรง แล้วร่างกายยังดูดซึมวิตามินซีได้ทันทีเลย 3. ทำท่าโยคะนี้ ตอนเช้าตื่นมาปุ๊บดื่มน้ำ แล้วทำท่านี้บนเตียงเลย 4. การกินกาแฟตั้งแต่เช้า หลายคนต้องเคยเป็น กินกาแฟเสร็จปุ๊บ มีโอกาสจะปวดอึทันที จนหลายๆคนเริ่มจับทางถูก ใช้กาแฟเป็นยาระบาย สถาบัน American Chemical Society ในอเมริกา เคยทำการศึกษาเรื่องนี้ และคิดว่าคาเฟอีนคือตัวกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวของลำไส้จนเราปวดอึ แต่ไปไปมาๆเขาพบว่า กาแฟแบบดีแคฟก็ทำให้ปวดอึเช่นกัน ในขณะที่น้ำอัดลมที่มีคาเฟอีน กลับไม่ช่วยเรื่องการขับถ่าย เขาเลยกลับไปศึกษาใหม่ แล้วพบว่าความจริงแล้วกาแฟจะไปช่วยเพิ่มกรดในกระเพาะต่างหาก และไปเร่งขบวนการย่อยอาหารให้เร็วขึ้น ส่งผลไปถึงลำไส้ แล้วเหตุผลที่เรากินกาแฟตั้งแต่เช้า ยังทำให้คาเฟอีนไปตกค้างในร่างกาย ไปถึงกลางคืน จนนอนไม่หลับอีกด้วยนะ 5 กินขมิ้นชันช่วงตี 5ถึง7โมงเช้า ขมิ้นชันแบบแคปซูลนี่แหละ แต่ต้องกินในช่วงเวลาที่ลำไส้ทำงาน ซึ่งคือ 2 ชั่วโมงนี้ กิน 1 แคปซูล และดื่มน้ำตามมากๆ กินเป็นประจำทุกวัน จนช่วยปรับการทำงานของลำไส้ใหญ่ ได้แบบต่อเนื่อง 6 กินลูกพรุน 4-5 ลูกก่อนนอน ลูกพรุนอบแห้งแบบที่แม่ชอบซื้อมาแบบกระปุกนี่แหละ ถึงจะหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะ บอกเลยว่าก่อนนอนจิ้มกินเข้าไปสัก 4-5 เม็ดตื่นมารู้เรื่องเลย อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ